สวัสดีครับ แคมเปญใหญ่ของทาง Lazada เนี่ยใกล้มาถึงแล้วนะครับ กับแคมเปญ 6 เดือน 6 Mid Year Mega Sale นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาแนะนำโปรโมชั่นจากทางแบรนด์ Teclast นะครับ มีการลดราคาแบบจุกๆเลยทั้งหมดเนี่ย 7 รุ่นด้วยกันนะครับ แต่ก่อนที่จะรับชมคลิปเนี่ยยังไงผมก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ช่วยกดติดตาม ช่วยกด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยแล้วกันนะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาชมโปรโมชั่นจากทางแบรนด์ Teclast ได้เลยครับ เรามาเริ่มกันที่รุ่นแรกกันเลยนะครับ นั่นก็คือรุ่น Teclast P80 นะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยราคาปกติจะอยู่ที่ 2,399 บาทนะเขามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ นั่นก็คือลดให้ 400 บาท เท่ากับว่าเพื่อนๆสามารถซื้อได้ในราคาเพียงแค่ 1,999 บาทนะครับ ราคานี้ซื้อได้วันที่ 6 เวลาเที่ยงคืนนะถ้าใครชื่นชอบรุ่นนี้นะครับ สามารถเข้าไปตามวันเวลาที่ผมบอกได้เลยนะ มาดูกันที่สเปคตัวเครื่องกันหน่อยก็แล้วกัน สำหรับรุ่นนี้นะครับชนิดของหน้าจอจะเป็นจอ IPS นะฮะ ขนาดของหน้าจอจะอยู่ที่ 8 นิ้ว 1280 คูณ 800 นะฮะ มาพร้อมกับแรม2 กิก ROM 32 กิก สามารถซื้อ micro SD card ใส่เพิ่มเติมทีหลังได้นะ รุ่นนี้รองรับสูงสุดอยู่ที่ 256 กิกนะครับ ในส่วนของชิปเซ็ตเนี่ย รุ่นนี้มาพร้อมกับ Allwinner A133 นะครับ ในส่วนของเวอร์ชัน Android มาพร้อมกับ Android 11 นะ รองรับ Wi-Fi ได้ทั้ง 2.4 GHz 5.0 GHz กันเลยทีเดียว กล้องหน้านะครับ ความละเอียดจะอยู่ที่ 300,000 พิกเซลนะครับ ส่วนกล้องหลังเนี่ยความละเอียดจะอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซล ในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยให้มาอยู่ที่ 4,000 มิลลิแอมป์นะครับ นี่คือรุ่นแรกนะ มาดูกันที่ตัวที่ 2 กันเลยนะครับ นั่นก็คือ Teclast P20 HD นะครับ รุ่นนี้ราคาปกติเนี่ยจะอยู่ที่ 4,599 บาทนะครับ เขาลดราคาให้แบบจัดหนักจัดเต็มเลย ลดลงไป 1,600 บาท เท่ากับว่าทุกคนเนี่ยสามารถซื้อรุ่นนี้ได้ในราคาเพียงแค่ 2,999 บาทเท่านั้นนะครับ ก็วันที่ 6 เหมือนเดิมนะครับ เวลาเที่ยงคืนเนาะ ถ้าใครสนใจรุ่นนี้ก็อย่าลืมไปลองจับใส่ตะกร้ากันก่อนได้นะฮะ มาดูกันที่สเปคตัวเครื่องกันหน่อยก็แล้วกันสำหรับรุ่นนี้นะครับชนิดของหน้าจอเนี่ยใช้เป็นจอ IPS LCD เหมือนเดิมนะครับ ขนาดของหน้าจอจะใหญ่ขึ้นมาแล้วนะ ตัวนี้จะอยู่ที่ 10.1 นิ้ว 1920 คูณ 1200 นะครับ มาพร้อมกับ RAM 4 กิก ROM 64 กิก สามารถซื้อ micro SD card เพิ่มเติมทีหลังได้นะ รองรับสูงสุดอยู่ที่ 128 กิกนะครับในส่วนของ CPU เนี่ยรุ่นนี้ใช้เป็นของ Unisoc SC9863A นะครับตัวนี้ก็ CPU ค่อนข้างแรงเลยนะมาพร้อมกับ Android 10 นะครับสำหรับรุ่นนี้รองรับ Wi-Fi ได้ทั้ง 2 ความถี่นะครับ 2.4 GHz ก็รองรับ Wi-Fi 5.0 GHz ก็สามารถที่จะรองรับได้เช่นเดียวกันกล้องหน้าให้ความละเอียดมาที่ 2 ล้านพิกเซลนะครับกล้องหลังให้ความละเอียดมาที่ 5 ล้านพิกเซลในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยให้มาที่ 6,000 มิลลิแอมป์นะครับมาดูกันที่รุ่นที่ 3 กันเลยนะครับรุ่นนี้ก็คือ Teclast T40 Pro นะครับราคาปกติจะอยู่ที่ 6,699 บาทนะครับเพื่อนๆสามารถซื้อได้ในราคาเพียงแค่ 5,899 บาทเท่านั้นเองเท่ากับว่าได้รับส่วนลดไป 800 บาทเลยนะวันเวลาก็คือวันที่ 6 นะครับเวลาเที่ยงคืนเหมือนเดิมนะครับราคานี้น่าจัดมากๆเลยมาดูกันที่สเปคตัวเครื่องกันหน่อยก็แล้วกันในส่วนของหน้าจอเนี่ยรุ่นนี้มาพร้อมกับจอ IPS LCD นะครับขนาดของหน้าจอจะอยู่ที่ 10.4 นิ้วความละเอียดของหน้าจอจะเป็น 1,200 คูณ 2,000 นะครับในส่วนของ RAM กับ ROM เนี่ยรุ่นนี้มาพร้อมกับ RAM 8 กิกนะครับแล้วก็ในส่วนของ ROM เนี่ยให้มาที่ 128 กิกในส่วนของ CPU นะครับรุ่นนี้เลือกใช้ชิปเซตเป็นของ Unisoc T618 นะครับชิปเซตตัวนี้ก็ทั้งเร็วทั้งแรงเลยนะ รองรับ Wi-Fi ได้ทั้งสองความถี่นะครับ 2.4 GHz ก็รองรับ Wi-Fi 5.0 GHz ก็สามารถที่จะรองรับได้เช่นเดียวกันมาดูกันที่เรื่องของกล้องถ่ายรูปกันหน่อยนะครับสำหรับรุ่นนี้กล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดมาที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับในส่วนของกล้องหลังเนี่ยให้ความละเอียดมาที่ 13 ล้านพิกเซลในเรื่องของกล้องก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะสำหรับรุ่นนี้ถือว่าถ่ายรูปใช้ได้เลยครับในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยรุ่นนี้ให้มาค่อนข้างเยอะนะครับอยู่ที่ 7,000 มิลลิแอมป์นะครับตัวเครื่องเนี่ยรองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ 18 วัตต์ได้อีกด้วย มาดูกันที่ตัวต่อมากันเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็คือ Teclast M40 Pro นะครับสเปคก็จะคล้ายๆกันแหละกับตัวเมื่อกี้นะ สำหรับรุ่นนี้นะครับราคาเนี่ยจะอยู่ที่ 5,999 บาทนะครับนี่คือราคาปกติเนาะแต่เขาก็ทำการลดให้ลงมาค่อนข้างเยอะนะครับลดลงไปอีก 1,000 บาทนะครับเท่ากับว่าวันที่ 6 เวลาเที่ยงคืนเนี่ยทุกคนสามารถซื้อได้ในราคาเพียงแค่ 4,999 บาทเท่านั้นเองรุ่นนี้ก็น่าจัดอีกแล้วทุกคนมาดูกันที่สเปคตัวเครื่องกันหน่อยก็แล้วกันนะครับ ในส่วนของหน้าจอเนี่ยรุ่นนี้มาพร้อมกับจอ IPS LCD นะครับขนาดจะอยู่ที่ 10.1 นิ้วนะในส่วนของ RAM เนี่ยให้มาที่ RAM 6 นะครับในส่วนของ ROM ให้มาที่ 128 กิกสามารถซื้อ micro SD card มาใส่เพิ่มเติมทีหลังได้นะรุ่นนี้รองรับสูงสุดอยู่ที่ 128 กิกนะครับในส่วนของ CPU เนี่ยมาพร้อมกับ Unisoc T618 นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของความเร็วความแรงหายห่วงได้เลยนะครับ รองรับ Wi-Fi ได้ทั้ง 2.4 GHz และ Wi-Fi 5.0 GHz นะครับ มาดูกันที่เรื่องของกล้องถ่ายรูปกันบ้างสำหรับรุ่นนี้กล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดมาที่ 5 ล้านพิกเซลนะครับ ในส่วนของกล้องหลังเนี่ยให้ความละเอียดมาที่ 8 ล้านพิกเซล ในส่วนของแบตเตอรี่ก็ให้มาแบบจุกๆเหมือนเดิมนะครับ รุ่นนี้ให้มาที่ 7,000 มิลลิแอมป์นะครับ ตัวต่อมาทุกคนจะเป็นตัว Teclast P25 นะครับ Teclast P25 นั่นแหละนะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยราคาปกติจะอยู่ที่ 3,399 บาทนะครับเขาลดให้ 600 บาทนะครับ วันเวลาก็คือวันที่ 6 เวลาเที่ยงคืนเหมือนเดิมนะครับ เท่ากับว่าสามารถซื้อได้ในราคาเพียงแค่ 2,799 บาทเท่านั้นเองนะครับ ใครแบบว่าอยากจะได้แท็บเล็ตที่คุณภาพดีราคาไม่แพง รุ่นนี้ก็น่าจัดเหมือนเดิม มาดูกันที่สเปคตัวเครื่องกันหน่อยนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับหน้าจอ IPS LCD นะครับขนาดของหน้าจอถือว่าใหญ่เลยนะ ถ้าเทียบกับเรทราคาเท่านี้เองนะครับ 10.1 นิ้วนี่เป็นยังไงกันเล่า 1280 คูณ 800 นะครับ ในส่วนของ RAM กับ ROM เนี่ยมาพร้อมกับ RAM 2 กิกนะครับ ROM 32 กิก ในส่วนของชิปเซ็ตเนี่ยมาพร้อมกับ Allwinner A133 นะครับ มาพร้อมกับ Android 11 นะ ในส่วนของกล้องเนี่ยมาพร้อมกับกล้องหน้า 2 ล้านพิกเซลนะครับ กล้องหลังให้ความละเอียดมาที่ 5 ล้านพิกเซล ในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยให้มาแบบพื้นฐาน standard นะฮะอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานอย่างแน่นอน ต่อมาทุกคนเรามาดูกันที่แล็ปท็อปกันบ้างนะครับแล็ปท็อปเนี่ยเขาก็มีการจัดลดราคาโปรโมชั่นแบบแหลกลานเลยนะครับ เรียกได้เลยว่าราคานี่คือน่าจัดน่าซื้อมากๆ รุ่นนี้ก็คือรุ่น Teclast F7 Plus นะครับ ราคาปกติเนี่ยจะอยู่ที่ 9,999 บาทนะครับ เกือบหมื่นเลยนะ แต่ว่าเขาลดลงไปเยอะมากนะฮะ ลดราคาให้ 2,400 บาททุกคนเท่ากับว่าสามารถซื้อได้ในราคาเพียงแค่ 7,599 บาทนะครับ โอ้ยลดลงไป 2,400 บาทอ่ะราคานี้น่าซื้อมากๆ มาดูกันที่สเปคตัวเครื่องกันหน่อยก็แล้วกันสำหรับรุ่นนี้นะครับชนิดของหน้าจอเนี่ยใช้เป็นจอ IPS นะครับ ขนาดของหน้าจอใหญ่เลยนะอยู่ที่ 14 นิ้วนะคะความละเอียดจะอยู่ที่ 1920 คูณ 1080 นะครับ หรือว่าความละเอียด Full HD นั่นเองนะครับ มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Windows 10 นะครับ ในส่วนของ RAM เนี่ยก็ให้มาที่8 กิกนะครับ ในส่วนของ ROM เนี่ยให้มาที่ 256 กิก ROM เนี่ยจะเป็นแบบ SSD อีกต่างหากนะครับ สามารถใส่เมมเพิ่มเติมทีหลังได้นะ รองรับสูงสุดจะอยู่ที่ 128 กิกนะครับ ในส่วนของ CPU เนี่ยรุ่นนี้มาพร้อมกับชิป Intel NC100 นะครับ ในส่วนของการรองรับ Wi-Fi เนี่ยรองรับได้ทั้ง 2.4 GHz และ Wi-Fi 5.0 GHz ก็สามารถที่จะรองรับได้เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยรุ่นนี้ให้มาจุใจเลยนะ อยู่ที่ 10,000 มิลลิแอมป์นะครับ โอ้โห เพียงพอต่อการใช้งานอย่างแน่นอน ส่วนกล้องหน้านะฮะรุ่นนี้ก็ให้ความละเอียดมาที่ 2 ล้านพิกเซลนะครับ โอเคทุกคนเรามาถึงตัวสุดท้ายกันแล้วนะครับ นั่นก็คือ Teclast F15S นะครับ ตัวนี้ก็เป็นแล็ปท็อปที่น่าซื้ออีกเหมือนกันนะครับ รุ่นนี้ราคาปกติจะอยู่ที่ 8,899 บาทนะครับ วันที่ 6 เวลาเที่ยงคืน ลดให้เหมือนเดิมทุกคนสำหรับรุ่นนี้นะครับ ลดราคา 1,900 บาทเลยนะโหถือว่าลดเยอะมากๆ เท่ากับว่าเราสามารถซื้อได้ในราคาเพียงแค่ 6,999 บาท ถ้าใครต้องการโน้ตบุ๊กแล็ปท็อปที่ราคาไม่แพงนะครับ จอใหญ่ๆเนี่ย รุ่นนี้สามารถตอบโจทย์ได้อย่างแน่นอน เรามาดูกันที่สเปคแล็ปท็อปตัวนี้กันหน่อย ชนิดของหน้าจอนะครับ ใช้หน้าจอ IPS LCD เหมือนเดิมทุกคน ขนาดของหน้าจอใหญ่มากนะฮะ รุ่นนี้ขนาดจะอยู่ที่ 15.6 นิ้ว ใครเป็นคนที่ชอบดูคอนเทนต์ต่างๆ เหมาะเจาะมากเลยทุกคน ในส่วนของระบบปฏิบัติการนะครับ รุ่นนี้ก็มาพร้อมกับ Windows 10 เหมือนเดิมนะครับ มาดูกันในส่วนของ RAM กับ ROM กันบ้างนะครับสำหรับรุ่นนี้มาพร้อมกับ RAM 6 GB นะครับ ในส่วนของ ROM เนี่ยให้มาที่ 128 GB ในส่วนของชิปเซ็ตนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับ Intel Celeron N3350 นะครับ รองรับ Wi-Fi ได้ทั้ง 2 ความถี่นะ 2.4 GHz ก็รองรับ Wi-Fi 5.0 GHz ก็สามารถที่จะรองรับได้เช่นกันนะครับ กล้องหน้าของรุ่นนี้ให้มาที่ 2 ล้านพิกเซลนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยอาจจะให้มาน้อยไปหน่อยนะครับ รุ่นนี้จะอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ โอเคทุกคนและนี่ก็คือโปรโมชั่นดีๆ จากทางแบรนด์ Teclast นะครับโปรที่ 6 เดือน 6 เนี่ย แน่นอนว่าโปรโมชั่นที่ลดราคาเยอะๆ แรงๆ ขนาดนี้นะครับ มันอยู่เวลาเที่ยงคืนน่ะ วันที่ 6 เดือน 6 นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครอยากจะได้ราคาถูกๆแบบนี้อาจจะต้องอดนอนหรือว่าต้องตื่นตอนเที่ยงคืนนะครับ แต่ถ้าบอกว่าใครตื่นไม่ไหวเนี่ยเขาก็มีการ flash sale ระหว่างวันนะครับ ราคาก็อาจจะใกล้เคียงกับที่ผมพูดมาสักครู่นี้นะฮะ ชอบตัวไหนก็ต้องจะจับจ้องๆดูราคากันให้ดีๆแล้วกันนะครับถ้าใครยังไม่กด subscribe เนี่ยผมฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านช่วยกด subscribe ให้กับช่องผมด้วยแล้วกันนะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเอง ถ้าใครไม่อยากโปรโมชั่นดีๆแบบนี้อย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้เลยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ